โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็มีประมาณ3สูตรนะครับ ก็ดูกันดีๆนะครับผมก็บอกละเอียดยิบเลย ก็การขับขี่เนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับผมถ้าดูคลิปให้จบเนี่ยวิ่งได้กันแน่นอนครับผม
Let the darkness take control.
โอเคครับผมวันนี้ก็มาพบกับผมช่อง FRAMEJIE CH นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนจูนรถสเต็ป 414HP นะครับผม คันนี้ก็เป็น R35 นะครับ คันที่ 116 นะ น้ำหนักก็จะอยู่ 1,450 นะครับผม คันนี้ก็จะเป็นรถสเต็ป 414HP นะครับผม ข้อมูลก็ตามด้านข้างนี้เลยนะครับ
Okay.
รถเดิมเกมไม่มีนะครับ คันนี้ก็ไปหาซื้อเข้ามานะ เขาใช้แอป GG ในการทำเครื่องนะครับผม ก็แรงมากๆ ผมจูนเกียร์ไว้แล้ว แต่ก่อนที่เราจะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ย เราก็ไปดูการขับขี่กันก่อนเลย
Okay.
โอเคนะครับผม อันดับแรกก็ตั้ง AWD นะครับ ขับเคลื่อนปกติ 4 ล้อนะครับ แล้วก็เข้าเส้นชิงไฟออกตัว ก่อนไฟจะเขียวก็กดคันเร่งไปนะครับ มันจะออกรอบประมาณ 2,000-3,000 รอบนะครับ แล้วแต่จังหวะเราขับได้นะ แล้วก็ขับชิวๆครับ ขับเกียร์ดี ก็จะวิ่งเร็วมากๆ ก็จะวิ่งอยู่ที่ 6.77 นะครับผม 6.77 เลย ก็โคตรแรงอ่ะ แรงมากด้วย แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการออกตัวได้นะ มันจะออกตัวอยู่ที่รอบ 7,000 ประมาณนี้นะครับ ก็ดูดีๆนะ มันจะออกรอบประมาณ 7,000 นะ ปานเห็นป่ะ เห็นไหมมันจะร้อนจะฟรีออกไป โคตรเฟี้ยวอ่ะ ออกรอบ 7,000 มันจะแรงมากๆเลยนะครับ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 6.40 นะครับผม 6.40 ก็วิ่งเร็วมากๆเลยนะ วิ่งขนาดเนี้ย 6.40 นะ แต่ว่ามันขับยากมาก แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการกดสลับนะครับ ก็ตั้งอันบนสุดไปที่ 2.65 นะครับผม แล้วก็ใช้ยางสปอร์ต แล้วก็มา burn ยางให้ร้อนตลอดเลย เราจะใช้ยางสปอร์ตตลอดนะครับผม ในการขับขี่
Okay.
แล้วก็ burn ยางให้ร้อนแบบนี้เลย แล้วก็เข้าไปกดสลับได้เลย auto click ก็ตั้งไว้1กับ1นะครับ นี่ดูนี่เกียร์มันสับให้ตลอดเลยนะ มันจะมีเกียร์1อ่ะ ที่มันสับไป2รอบอ่ะ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 5.30 นะครับ อันนี้ก็คือแบบวิ่งดีที่สุดแล้วนะครับผม auto click ก็ตั้งไว้1กับ1เลย โคตรแรงนะครับ วิ่งขนาดเนี้ยแรงมาก แล้วก็มาดู run ต่อไป อันนี้ก็จะเป็นสนามไฮเวย์กันนะครับผม ก็ burn ยางไปก่อนเลย เฮ้ย ไม่ต้อง burn ตั้ง AWD แล้วก็ชิงไฟออกตัวดูมันจะออกรอบ 4,000 มั้งอันเนี้ย รอบ 3,500 นะครับผม ก็จะออกดีมากอ่ะ 1,500 มันออกแบบโคตรดีอ่ะ ก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 6.98 นะครับผม 6.98 วิ่งได้หลายรอบมาก 6.98 อ่ะ แต่ก็ดีแล้วแหละ แล้วก็มาดูรันต่อไป อันนี้ก็จะเป็นการออกรอบประมาณ 7,000 เหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเบิ้ลค้างไว้แล้วก็ปล่อยคันเร่งแล้วกดใหม่ นั่นไงเห็นไหมล่ะ ดูไม่ทันล่ะสิ มันต้องละเอียดมากอ่ะ มันต้องปล่อยคันเร่งแล้วเหยียบไปจังหวะไฟเขียวพอดีอ่ะ ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับ 6.85 นะครับผม ก็วิ่งเร็วมากเลยนะ 6.85 สูตรจูนเกียร์ก็อันนี้ก็ขับปกติเลย แล้วก็อันนี้สูตรการกดสลับนะครับผม ก็ตั้งอันบนสุดไปที่ 2.65 นะครับผม แล้วก็ใช้ยางสปอร์ต แล้วก็มา burn ยางให้ร้อนแบบนี้เลย วิ่งกันได้แน่นอนนะครับ ถ้า burn ยางให้ร้อนแล้วก็ภาวนาให้เกียร์มันสับให้ตลอดนะครับ แบบนี้เลย แบบนี้เลย เห็นป่าวว่าเกียร์สับให้ตลอดนะครับ โคตรเฟี้ยวอ่ะ ก็คือวิ่งดีที่สุดแล้วก็จะวิ่งประมาณนี้เลย 5.80 นะครับผม ก็วิ่งดีมาก 5.80 นะ auto click ก็ตั้งไว้1กับ1เลยนะครับ ยิ่งต่ำยิ่งดี <laughs> แล้วก็มาดูอันนี้กันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นสูตรการขับปกตินะครับ ปรับอันบนสุดไปที่ 3.28 นะครับผม แล้วก็เราจะให้ดูการขับขี่แบบเรียวๆเลย เกียร์มันจะสับแบบเนียนมากๆอ่ะ จะมีเกียร์ 5 นี่แหละที่มันช้าหน่อยหนึ่ง แล้วก็นี่เกียร์ 6 แล้วนี่ อันนี้เราก็จะให้ดูแบบยาวๆเลยนะครับ เพราะว่ามันก็เร็วมากๆเลยนะ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีใครมาวิ่งธรรมดาหรอกนะ ส่วนมากก็จะมีกดสลับซะส่วนใหญ่ จะได้วิ่งทันเขา <laughs> อันนี้ก็ไล่มาชั่วโมงกว่าๆไล่สูตรเกียร์เนี่ย ไล่ให้มันลงแบบดีที่สุดอ่ะ เกียร์ 6 ก็จะยาวๆหน่อยนะครับ เพลินๆเลยนี่ 640 เป็นที่เรียบร้อยนะครับผม 645 นะครับผม รถตัดที่ 645 ตันพอดี ก็วิ่งประมาณนี้แรงมากๆ เดี๋ยวไปดูป้ายไฟกันเลยดีกว่า ป้ายไฟวิ่งเท่าไหร่นะครับผม ป้ายไฟก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม ป้ายไฟวิ่งอยู่ที่ 632 นะครับ อันนี้ก็ถือว่าน่าจะวิ่งดีนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นวิ่งเท่าไหร่ อันนี้ก็โอ้โหอันนี้การกดสลับนะครับก็ปรับอันบนสุดไปที่ 2.51 นะครับ รถมันก็กดสลับยากมาก แต่ว่าเวลาป้ายไฟก็ขึ้นประมาณนี้เลย 7.79 นะครับผม auto click ก็ตั้งไว้1กับ1เลย โอ้โห ต้องพูดเร็วหน่อย เดี๋ยวไปดูสูตรเกียร์กันเลยดีกว่านะครับผม
โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ป้ายไฟก็วิ่งไปที่ 779 เลยนะครับผมก็โคตรแรงเลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะไปดูสูตรเกียร์กันเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ กดกันเลยนะครับผม โอเคครับผมถ้ากดกันแล้วก็ไปดูสูตรเกียร์กันเลย สูตรเกียร์ก็ประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือวิ่งกดสลับที่วิ่ง 779 เนี่ยก็ใช้สูตรนี้เลย แล้วก็ใช้ยางสปอร์ตนะครับ กดสลับตลอดทางเลย แล้วก็สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่รถวิ่งอยู่ที่ 5.3 วินะครับ ก็จะปรับอันบนสุดไปที่ 2.65 นะครับผม นี่เลยแล้วก็ใช้ยางสปอร์ต burn ยางให้ร้อน แล้วก็ใช้ auto click ให้มันสับเกียร์ให้ตลอดนะครับ ก็จะวิ่งตามนั้นเลย 5.3 วิแน่นอนนะครับผม แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็จะเป็นสูตรการกด การขับธรรมดานะครับผม สูตรการขับธรรมดา ก็ที่ชิงไฟออกตัวกับออกตัวได้นะครับ ก็จะปรับอันบนสุดไปที่ 3.28 นะครับผม อันนี้ก็คือ วิ่งดีมากๆเลยนะ ไล่มาโคตรนาน ไล่ประมาณชั่วโมงกว่าๆเนี่ย สูตรอันเนี้ย ก็วิ่งดีมาก การขับขี่สำคัญมากๆ ขับให้ดูทุกอย่างแล้ว ขับไม่ยากเลยนะครับ ถ้าชิงไฟออกตัวนะ ก็ประมาณนี้ช่วงล่างก็ไม่มีอะไรมาก ก็ปรับตามใจชอบครับผม แล้วก็อันนี้กด reset ไป คันนี้ก็มีมานานแล้วแหละ ก็ไปหาซื้อเข้ามานะ ก็โคตรแรงอ่ะ มีขายนะครับ ใครที่สนใจก็ทักเฟซมาได้เลย คลิปนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ใครสนใจซื้อรถหรือซื้อเงิน ทักเฟซส่วนตัวมาหาผมได้เลยนะครับ ลิงก์เฟซผมอยู่ใต้คลิปนะครับ
ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปผมจนจบ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ